เป็นผู้ชมยังไงให้คนกรี๊ดครับเนี่ยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมไปเล่นน้ำกันถึงไหนแล้วฮะเออวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรามาพูดถึง lisa ในบทบาทของผู้ชมกันหน่อยนะครับก็น้องอ่ะแสดงไปแล้วใช่ไหมก็รออีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวน้องมีแสดงอีกรอบนะทุกคนไม่ได้จบแค่นี้นะฮะแต่บอกเลยว่าแค่รอบแรกนี่ก็แบบว่าโอ้โหแบบว่าวุ่นวายกันแบบสุดๆนะฮะคือ detail เยอะมากแล้วก็ชุดแต่ละชุดนี่คือแบบสุดมากสุดจัดสุดจริงนะฮะอ่ะวันนี้มาพูดถึงการไปเป็นผู้ชมของน้องกันหน่อยนะครับก็แน่นอนว่าเพื่อนร่วมวงของน้องนะฮะก็ขึ้นโชว์อีกหนึ่งคนนะฮะนั่นก็คือ Jennie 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 นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ต้องมาเป็นเพลงกันสักหน่อยพอดีได้ยินแอดกิฟเขาร้องตะกี้ก็วันนี้ Jennie ขึ้นโชว์นะฮะก็ต้องบอกว่า lisa นะครับเป็นเพื่อนที่น่ารักแน่นอนนะฮะก็ไป support เพื่อนนะครับบอกเลยว่าระหว่างที่น้องถูกถ่ายเนี่ยคือแบบว่าน้องไปดูใช่ไหมแต่คนนี่กรี๊ดกันเป็นเกลียวเลยนะฮะแหมกรี๊ดกันเป็นเขาเรียกว่าขนมโปเต้มาเป็นเกลียวโหเก่าไปไหม้
โอ ยยังมีขายไหมอะ
โอ้โหตายแล้วแอดก็เลยสงสัยนะอยากจะถามทุกคนว่าน้องไปเป็นผู้ชมยังไงให้คนกรี๊ดก่อนเออจริงๆต้องเป็นเป็นผู้ชมไม่ใช่เหรอแล้ววันนี้น้องก็มาแบบน่ารักนะครับไม่ได้แบบว่าชุดเหมือนบนเวทีนะแต่คนก็ยังกรี๊ดหนักมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านอกจาก lisa เนี่ยเพื่อนร่วมวงคนอื่นอย่างโรเซ่ก็ไปดูนะครับรวมไปถึงคุณแม่จิตทิพย์ก็ไปดูนะฮะเรียกได้ว่าไปถึงตรงนั้นแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นไงอะกิฟเหมือนเป็นแก๊งอะแก๊งแบ็คพิงค์อะไรแบบนี้
ก็คือเหมือนเหมือนพี่กาดร่างยักษ์ของของน้องน้องลิสอะเหมือนดูแลอนุบาลอะเพราะว่า
เออ
ลิสแชงเขาก็กระโดดกันย่อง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 หน้าเวทีนะ
ก็คือพี่ พี่กาดคือแบบว่าบิ๊กบึ้มมากคือแบบโอ้โหนี่
ใช่ ฉันดูแลเด็กอนุบาล
เรียกได้ว่าใส่แอดหมัดเดียวนี่แอดตายเลยนะฮะคือประมาณนั้นเลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเพราะว่าคือมันรู้สึก happy นะกิฟเวลาที่เห็นแบบว่า member ของแบ็คพิงค์อยู่
support เนาะ
ละแวกเดียวกัน support ด้วยกันแล้วแบบคือมันรู้สึกเหมือนเป็นกลุ่มแบ็คพิงค์ในงาน
เออ
coachella นึกออกไหม
น้องแจงทำตัวเหมือนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ เพราะว่าเพราะว่าตอนพี่จีซูไปเล่นที่เกาหลีเนาะก็หอบดอกไม้ไปนะคะพอมาถึงน้องลิสก็มีดอกไม้สีเหลืองนะชีรูสีโปรดของเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็มา support ยายเจนยายเกียวก่อนหน้านี้ก็หอบดอกไม้ไปหาเหมือนกันตอนที่ jennie เปิดการแสดงเดี่ยวช่วงโปรโมทอัลบั้มเนาะก็เลยบอกว่าน้องแชงของเราเนี่ยทำหน้าที่ไม่ต่างจากอันนี้เนี่ยกำนันนะกำนันผู้ใหญ่บ้านใครไปงานไหนนี่ต้องไปตัดริบบิ้นนะคะแล้วก็เชียร์เพื่อนตลอดแต่ว่าพี่จีซูคาดว่าที่มาไม่ได้นะแอดบอยเพราะว่าตอนนี้พี่เขาถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อีกแล้วรู้สึกอันนี้จะ Netflix ด้วย
อ๋อเห็นเขาบอกว่าอ๋ออ่าเห็นข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีถ่ายทำซีรีส์ที่จะถ่ายทำลง
ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเออ
Netflix นะฮะก็จะบอกว่ารอติดตามพี่จีซูกันต่อไปนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับกับทุกคนกันว่าเรื่องล่าสุดที่พี่จีซูเล่นไปยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ไม่ได้ดูเหมือนกันซอมบี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะลองไปสมัครแล้วก็ลองไปดูนะฮะเพราะว่า
แต่เรื่องเนี้ยดูแน่นอนแบบว่าน่าจะแบบน่ารักหวานๆด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแต่ว่าถ้าใครยังไม่ดู White Lotus นะฮะแวะมาขายของกันหน่อยก่อนจะจากกันไปอย่าลืมไปดูนะฮะทุกคน
เออ คืองั้นแอดปอยเข้าเรื่องนี้เราขอเมานิดนึงเพราะว่าพี่เทมอะเนาะพี่ไก่ต๊อกอะฮีไปยืนเชียร์น้องลิสหน้าเวทีใช่ไหมเสร็จฮีก็ถ่ายคลิปถ่ายไปหันหันไปหาพี่แซกซอนนะคะเอ่อพี่ชายของตระกูลเลดลิฟนะเสร็จก็หันไปเจอ
พี่ไก่ต๊อกเขามา เออ สำเนียง สำเนียงแอดกิฟแย่มากเลย
<laughs> แซกซอนเลดลีฟนะ <laughs> แล้วก็หันไปเจอแฟนคลับน้องลิสอะไรแบบนี้นะคะแล้วทุกคนขอถ่ายรูปพี่ไก่ต๊อกดักบ้าก็คือแบบ ก็แฟนน้องลิสเนี่ยแฟนน้องมุกไงไก่ต๊อกไงพี่ไก่ต๊อกก็ยิ้มหน้าบานเลยกลายเป็นว่าโหตัวเองก็ฮอตสุดๆนะเวลานี้
ใช่ช่วงนี้พี่ไก่ต๊อด <laughs> พี่ไก่ต๊อดพี่ไก่ต๊อกฮอตมากนะฮะคือเห็นตั้งแต่คนเขาลงแล้วแหละว่าพี่ไก่ต๊อกไปก็แบบเฮ้ยเออเขาก็แบบดีนะแอดกิฟพี่ไก่ต๊อกเขาก็ไป
เออ
support แล้วก็ทีม White Lotus หลายๆคนก็ไป support นะฮะบอกเลยอันนี้ดีมากๆ
พี่พี่ไก่ต๊อกเนียนเลยนะนอกใจน้องมุกแอบไปถ่ายรูปกับน้องแชงออกมาแหมยิ้มหน้าหวานเลยนะคะฟินนะอยู่ๆก็เข้ากรุ๊ปแบ็คพิงแบบเนียนๆแล้วแบบแต่ละสาวของเราก็คือสวยแล้วแบบฟาดมาก
เมาส์กันประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนขอให้เป็นวันหยุดที่ดีครับผม
บ๊ายบายค่ะสุขสันต์สงกรานต์นะ